การพัฒนาประเทศจำเป็นต้องทำตามลำดับขั้น ต้องสร้างพื้นฐาน คือ ความพอมี พอกิน พอใช้ ของประชาชนส่วนใหญ่เบื้องต้นก่อน โดยใช้วิธีการและอุปกรณ์ที่ประหยัด แต่ถูกต้องตามหลักวิชาการ เมื่อได้พื้นฐาน ความมั่นคง พร้อมพอสมควร และปฏิบัติได้แล้ว จึงค่อยสร้าง ค่อยเสริม ความเจริญ และฐานะทางเศรษฐกิจ ขั้นที่สูงขึ้น โดยลำดับต่อไป พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรโรงเรียนเทศบาลสี่เฉลิมพระเกียรติ สังกัดสำนักการศึกษา เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ เดิมชื่อ โรงเรียนเทศบาลสี่ วัดใต้โพค้ำ ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบ ถนนผ้าขาว ตำบลกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด และได้ย้ายที่ตั้งใหม่เป็นเลขที่ ห้าสิบสี่ ทับ ห้า ถนนประดิษฐ์ ตำบลกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ มีเนื้อที่ สาม ไร่ สาม งาน หกสิบเจ็ด ตารางวา ทั้งนี้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ และเผยแพร่พระเกียรติคุณ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพ พระราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงสนพระทัยในด้านการจัดการศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต และความผาสุกให้แก่ประสบนิกรชาวไทย ทรงคุณค่า อเนกอนันต์ หาที่สุดมิได้ ในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จึงมีมติให้เปลี่ยนชื่อจากเดิม โรงเรียนเทศบาลสี่วัดใต้โพค้ำเป็น โรงเรียนเทศบาลสี่เฉลิมพระเกียรติ ตามประกาศเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ลงวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมา ปัจจุบันมี ดอกเตอร์มานิตเหลื่อมกุมาร เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา มีครูและบุคลากรจำนวน สามสิบห้า คน จัดการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา ปีที่ หนึ่ง ถึง หก ตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบเอ็ด ปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และหลักสูตรพิเศษ ภาษาไทย และภาษาอังกฤษ Mini English Program มีจำนวนนักเรียน ห้าร้อยแปดสิบห้า คน บริหารจัดการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนเทศบาล สี่ เฉลิมพระเกียรติ เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ ผู้เรียนมีความเป็นเลิศ ตามอัจฉริยภาพ และดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญามีความรู้คู่คุณธรรม คำขวัญ วินัยดี มีวิชา กีฬาเด่น เป็นโรงเรียนของชุมชน อัตลักษณ์ ผู้เรียนมีความซื่อสัตย์ มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตอาสา เอกลักษณ์ สถานศึกษา เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตราสัญลักษณ์ เป็นรูปพระวิษณุกรรม ประทับนั่ง พระหัตถ์ขวา ถือคนโทน้ำ มีรัศมีรอบพระเศียร มีช่อมะกอกไขว้ครึ่งวงกลม ใต้ฐานที่ประทับ สีประจำโรงเรียน สีม่วง ขาว สีม่วง หมายถึง ผู้ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน ความเข้มแข็ง มั่นคง สีขาวหมายถึง ความบริสุทธิ์ คุณธรรม ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นตะแบก หมายถึง ความมั่นคง แข็งแรง ความเจริญก้าวหน้า ดอกไม้ประจำโรงเรียน ดอกกล้วยไม้ หมายถึง ความมุ่งมั่น ใฝ่เรียนรู้ โรงเรียนเทศบาลสี่เฉลิมพระเกียรติ มีการบริหารจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ แผนพัฒนาการศึกษาชาติ มาตรฐานการศึกษาของชาติ แผนพัฒนาการศึกษาท้องถิ่น นโยบายด้านการศึกษา บริบทของสถานศึกษา ความต้องการของชุมชน ผู้ปกครอง และนักเรียน โดยนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการ จนก่อให้เกิด วิสัยทัศน์ พันธกิจ ยุทธศาสตร์ กลยุทธ์ และโครงการกิจกรรมที่ชัดเจน มีครูและบุคลากรเพียงพอ ต่อการจัดการเรียนรู้ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ ทรัพยากรจากหน่วยงานต้นสังกัด และเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ และการระดมทุน ด้านการศึกษา ส่งผลให้ความพร้อมทั้งด้านอาคารเรียน อาคารประกอบ และมีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนและชุมชน โดยเฉพาะแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โคก หนอง นา ซึ่งนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง สาม สี่ สาม อันประกอบด้วย สองเงื่อนไขคือ ความรู้และคุณธรรม สามหลักการคือ ความพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี สี่มิติคือ มิติด้าน วัตถุ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม สามศาสตร์คือ ศาสตร์พระราชา ศาสตร์สากล และศาสตร์ภูมิปัญญาท้องถิ่น มาบูรณาการในการบริหารจัดการศึกษา ประยุกต์ในการจัดการเรียนการสอน และคุณลักษณ์อันพึงประสงค์ของผู้เรียน โดยใช้รูปแบบการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอ็ม ที เค Model เพื่อสร้างทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของผู้เรียนประกอบด้วย Manis Model ที เอส บี เค โฟร์ อาร์ Model และกาฬสินธุ์โมเดล ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนเทศบาลสี่เฉลิมพระเกียรติ ประกอบด้วย ห้า ฐานการเรียนรู้ ฐานที่หนึ่ง สืบสานปณิธานพ่อ อยู่อย่างพอเพียง เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าข้อมูล สารสนเทศ เกี่ยวกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า และพระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ ศาสตร์พระราชา โครงการในพระราชดำริ ซึ่งผู้เรียนสามารถศึกษาความรู้ และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของตนเอง ครอบครัว และชุมชน ฐานที่สอง สิ่งแวดล้อม กับความพอเพียง เป็นแหล่งเรียนรู้ ส่วนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียน โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพ พระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อเป็นสื่อในการสร้างจิตสำนึก ด้านการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช เห็นคุณค่า ประโยชน์ ความสวยงาม ร่มรื่น อันจะก่อให้เกิดความคิดที่จะอนุรักษ์พืชพันธุ์ต่อไป โครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste ซึ่งเป็นการจัดการขยะโดยใช้หลัก สาม อาร์ การนำเอาวัตถุเหลือใช้กลับมาใช้ใหม่ ขยะเป็นศูนย์ เพิ่มมูลค่า สร้างสรรค์ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ภายใต้กระบวนการเรียนการสอนของโรงเรียน Eco School ฐานที่สาม สัมมาอาชีพพอเพียง เป็นแหล่งเรียนรู้ ฝึกให้ผู้เรียนได้มีทักษะในการประกอบอาชีพที่หลากหลาย โดยผู้เรียนได้เรียนรู้กระบวนการฝึกปฏิบัติจริง เช่น การเลี้ยงไก่ไข่ การเพาะเห็ดนางฟ้า การเพาะเห็ดฟางในตะกร้า การปลูกผักไฮโดรโปนิก การปลูกมะนาว การปลูกอ้อย การแปรรูปสมุนไพร การทำน้ำยาอเนกประสงค์ และหลักสูตร การประดิษฐ์ดอกไม้จากผ้า และการนวดฝ่าเท้าเพื่อสุขภาพ ฐานที่สี่ ของขวัญจากดิน กินอยู่พอเพียง เป็นแหล่งเรียนรู้ตามแนวคิด โคก หนอง นา โมเดล ซึ่งเป็นการผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่ เข้ากับภูมิปัญญาพื้นบ้าน ที่อยู่อย่างสอดคล้อง สมดุลกับธรรมชาติ โดยมีองค์ประกอบดังนี้ โคก เป็นพื้นที่สูง สามารถปลูกป่าสามอย่าง ประโยชน์สี่อย่าง ตามแนวพระราชดำริ โดยปลูกพืช ห้าระดับ สูง กลาง เตี้ย เรี่ยดิน และใต้ดิน ทำให้พออยู่ พอกิน พอใช้ พอร่มเย็น เป็นเศรษฐกิจพอเพียงขั้นพื้นฐาน ก่อนเข้าสู่ขั้นก้าวหน้า คือ ทำบุญ ทำทาน เก็บรักษา และค้าขาย เช่น ปลูกยางนา เพกา ไผ่ ชะอม ข่า ตะไคร้ ถั่วฝักยาว ฟักทอง และมันเทศ หนอง หนองน้ำ หรือแหล่งน้ำ กักเก็บน้ำ ไว้ใช้ยามหน้าแล้งหรือจำเป็น เป็นที่รับน้ำ ยามน้ำท่วม เลี้ยงปลา เลี้ยงกบ เลี้ยงหอย ขุดคลองไส้ไก่ หรือคลองระบายน้ำ รอบพื้นที่ตามภูมิปัญญาชาวบ้าน โดยขุดให้คดเคี้ยวไปตามพื้นที่ เพื่อให้น้ำกระจายเต็มพื้นที่ เพิ่มความชุ่มชื่น ลดพลังงานในการรดน้ำต้นไม้ ทำฝายชะลอ และฝายทดน้ำ เพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ในการทำเกษตรกรรม และปลูกหญ้าแฝก เพื่อป้องกันการพังทลายของดิน นา พื้นที่ปลูกข้าว โดยเริ่มจากฟื้นฟูดิน ด้วยการทำเกษตรอินทรีย์ ใช้ควบคุมปริมาณน้ำในนา เพื่อคุมหญ้า ยกคันนาให้มีความสูงและกว้าง เพื่อใช้เป็นที่รับน้ำ ยามน้ำท่วม ปลูกพืชผักสวนครัว ปลอดสารพิษ ไว้เป็นอาหารตามคันนา ฐานที่ห้า ศรีศิลป์ถิ่นพอเพียง เป็นแหล่งเรียนรู้ ด้านดนตรีและการแสดงดนตรีพื้นบ้านโปงลาง ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสุนทรียภาพ ด้านศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ช่วยปลูกฝังให้เกิดความรัก และความภูมิใจในศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่น และเป็นการสืบสานวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงามให้คงอยู่สืบไป โรงเรียนเทศบาลสี่เฉลิมพระเกียรติ มีการขับเคลื่อน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการสร้างเครือข่าย และประสานความร่วมมือกับสถานศึกษาในสังกัดการศึกษา เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ วิทยาลัยสารพัดช่างกาฬสินธุ์ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ และศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงาน จังหวัดกาฬสินธุ์ มีการเผยแพร่ การจัดการศึกษาทั้งในและนอกประเทศ เช่น ประเทศญี่ปุ่น ประเทศสิงคโปร์ ส่งผลให้โรงเรียนเทศบาลสี่เฉลิมพระเกียรติ ได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรม การเรียนรู้ และบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง สองห้าหกศูนย์ ตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลโรงเรียนพอเพียงท้องถิ่น และโรงเรียนพอเพียงท้องถิ่นต้นแบบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย สถานศึกษาที่มีผลการปฏิบัติกิจกรรม ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ ที่มีความเป็นเลิศด้านแฮนด์ ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นวัตกรรม การศึกษาตลอดชีวิต มุ่งสู่ความเป็นเลิศ ด้านอาชีพ ท้องถิ่น กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย รางวัลสถานศึกษาที่มีผลการปฏิบัติ กิจกรรม ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ ที่มีความเป็นเลิศด้านเฮลท์ ระดับดีเยี่ยม นวัตกรรม ยุวจิตอาสา พัฒนาสิ่งแวดล้อม กับความพอเพียง ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย รางวัลเหรียญทองแดง ระดับภูมิภาค หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม การจัดการศึกษาตลอดชีวิต แบบมีส่วนร่วม กาฬสินธุ์โมเดล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากครุสภา ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน หรือ สมส อยู่ในระดับดีมาก ทุกมาตรฐาน และได้รับรางวัลพระราชทานในโครงการคัดเลือก นักเรียน นักศึกษา และสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ กระทรวงศึกษาธิการ